ช่องวิ่งที่สองโคกกระเทียมวิทยาลัย ช่องวิ่งที่สามพัฒนานิคม ช่องวิ่งที่สี่ดงตาลวิทยา ช่องวิ่งที่ห้าพิบูลวิทยาลัยช่องวิ่งที่หกราชประชานุเคราะห์สามสิบสามช่องวิ่งที่เจ็ดพระนารายณ์และช่องวิ่งที่แปดหนองม่วงวิทยาครับ ดูช่องวิ่งที่แปดนะฮะผลัดที่หนึ่งผลัดที่สองนี่เป็นนักวิ่งเท้าเปล่าโอ้โหดูครับ นี่ ปล่อยตัวมาแล้วครับรายการที่สองหนึ่งศูนย์วิ่งผลัดเมเร่ชายโอ้โหหนองม่วงลูกขึ้นมาพัฒนาตามติดใครรับก่อนใครรับก่อนกระชากออกก่อนเลยฟุบหนองม่วงรับก่อนหนองม่วงรับก่อนครับโอ้โหแล้ววิ่งเท้าเปล่าโอ้โหพัฒนาได้ช่วงนี้จริงๆครับกำลังจะส่งผลัดที่ สามไอ้นู่นเลยครับปล่อยตัวพันห้าร้อยเมตรโอ้โหช่องในจะได้เปรียบนะฮะโค้งตรงนี้ช่องในจะได้เปรียบเดี๋ยวการยิงระยะอีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเป็นยังไงครับเทคโนโลยีโรโบช่องที่หนึ่งโคกกระเทียมช่องที่สองอ้าวขึ้นมาเป็นแถวหน้ากระดานแล้วพัฒนานิคมว่ายังไงอ้าวป่ามารอบคาลิฟายมาเป็นอันดับหนึ่งนะพัฒนานิคมรับไม้ก่อนด้วยปล่อยตัวออกไปแล้วเหลือระยะทางอีกสามร้อยเมตรที่เขาต้องทำหน้าที่หนองม่วงวิทยาเอาแชมป์หนึ่งร้อยเมตรลงไปวิ่งเลยฮะในในผัดที่สาม
อีเฟิร์นบังเฟิร์นบัง
สามร้อยเมตรโอ้ยของกลุ่มหน้าตื่นเต้นทีเดียว พิบูลวิทยาลัยพัฒนานิคม ราชประชานุเคราะห์สามสิบสามพัฒนาลัยโอ้ยคุณต้องให้คำตอบแล้วผัดที่สี่ผัดที่สี่เป็นตัวชี้วัดแล้วใครนำมาอ้าวมีนักกีฬาไม่ร่วมลูกพัฒพัฒนาพัฒนานิคมไม่วิ่งร่วมลูกดูครับเสียเปรียบมาหนึ่งโค้งนะอาจารย์ยุชาติครับวิ่งช่องนอกมาตลอดโอ้ยเบียดกับเพื่อนพิบูลวิทยาลัยราชประชานุเคราะห์สามสิบสามพัฒนานิคมพัฒนาไปแล้วเรามาดูเดี่ยวสี่ร้อยกันเรามาดูเดี่ยวสี่ร้อยกันโอ้โหพัฒนากันไปวิ่งช่องนอกอยู่เกือบครึ่งโค้งครับเพิ่มตัดหนึ่งสองสามสี่เป็นไปได้หมดหนึ่งสองสามสี่เป็นไปได้หมดอ้าวปล่อยตัวสามร้อยเมตรเลยตรงนี้แถวหน้าพัฒนาขึ้นนำราชประชานุเคราะห์สามสามพัฒนานิคมกลุ่มนี้เวลาดีทั้งหมดเลยตัน โอ้ดูตอนนี้มีแผ่วกันแล้วครับหนึ่งสองสามสี่เหลือระยะทางอีกสองร้อยสิบเมตร มาหนองม่วงรวบขึ้นมาแล้วอย่าลืมหนองม่วงนะรวบขึ้นมาแล้วเอาละครับโค้งสุดท้ายพี่บูลวิทยาลัยพัฒนานิคมพระนารายณ์ โอ้โหแล้วก็ราชประชานุเคราะห์สามสิบสามท่านจะไม่ปรบมือหน่อยหรอครับโอ้โห อยู่ วิทยา โอ้โหแล้วมีคนหรือเปล่าครับเอาแล้วเอาเอา เปลี่ยนได้ราชประชาพัฒนาราชประชาโอ้โห แม่รอบคอลิฟาย